สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วสิพาพี่น้องเฮามากินส้มบักม่วงพี่น้องเบิ่งหน่วยใหญ่ใหญ่เบิ่ง ยายติ๋วไปตลาดยายติ๋วก็ซื้อมามื้อวานนี่พี่น้องหน่วยละออยโลเจ็ดสิบเซนต์พี่น้องถูกเด้พี่น้องหน่วยหนึ่งนี่บ่ถึงเจ็ดสิบบาทซ้ำ นี่ยายติ๋วซื้อมาสี่ห้าหน่วยมื้อวานสี่หน่วยบ่แม่นห้าหน่วยดอกพี่น้องขอโทษ ยายสิเอามากินส้มผู้ใดอยากน่ะเข้ามากินกับยายติ๋วพี่น้องมามามาเบิ่งนำกัน ยำมันก็สิแซ่บพี่น้อง พี่น้องอืม กะปิพี่น้อง ใส่เกลือน้อยหนึ่ง อันนี้ยายติ๋วเทลงใส่เลยเด้อพี่น้องนำ้ตาล ใส่หลายจักหน่อย ใส่น้ำปลาพี่น้อง ละลายไปกับน้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ยายติ๋วก็สิใส่พริกป่น ใครอยากใส่น้ำปลาแดกก็ใส่ได้ผู้ใดอยากใส่ข้าวคั่วก็ใส่ได้เด้อพี่น้องอันนี้เอาตามใจเจ้าของ นี่ยายติ๋วก็เฮ็ดแบบ ง่ายๆกินง่ายๆ อยากใส่หอมหัวแดงกับปาดใส่เลยพี่น้องหั่นใส่เลยอันนี้ยายติ๋วบ่ใส่ นี่ก็ประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องนี่บักม่วงเราก็ได้ฝานแล้ว แซ่บเด้อพี่น้องบักม่วง บักดูมีแต่ยายติ๋วก็เอาอันแนวฝานออกเนาะมีแต่ชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง พันเขากินเลยพี่น้อง ยายติ๋วสิซีมให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง กินอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ลูกสาวอยู่ลูกสาวก็ไปเฮ็ดงาน อืมแซ่บ แซ่บคักพี่น้อง บ่สมห้างพี่น้อง ส้มแล้วก็หวาน ออกรสชาติคือกันกับมะม่วงเฮิมบ้านเฮาไหมพี่น้องมะม่วงใหญ่บ้านเฮาไหม มะม่วงมันขมิ้นเหลืองแม่นไหมพี่น้องเห็นไหม แซ่บ โอ้แซ่บหลาย ได้ไปซื้ออีกพี่น้องผู้ใดอยากไปซื้อกับยายติ๋วเขามาได้ยายติ๋วพาไปซื้อ กินไปกินมาก็สม กับผสมแห้ง พี่น้อง คลิปนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ